สวัสดีครับ นี่ก็มาถ่ายคลิป พี่น้อง พายุเข้าบ้านเฮาอีกแล้วครับ เข้าแต่เช้าเลยมื้อนี้แต่ว่าบ่เห็นฝนตก เบิ่งครับ ว่า ลมแฮงครับ หน้าบ้าน ลมแฮงครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ถ่ายคือกันล่ะครับแต่ว่าคลิปก่อนนี่บ่มี คอกงัวคลิปนี้ มีคอกงัวครับ อันนี้ก็หน้าบ้านนะครับนี่ เด็กน้อยหยอกกัน ว่าฟ้ามืดครับ แต่ว่าฝนบ่ตกครับฟ้ามืดแต่เช้าเลยมื้อนี้ ลมแฮงครับ อัดบ่ทัน ก็เลยเพิ่งมาอัดนี่แหละครับ ด้าน บรรยากาศ โอ้บรรยากาศ เย็นสบายครับแต่ว่าลมแฮงครับเมื่อวานนี่ร้อน มื้อนี้ลม ครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งพร้อมนะครับเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจของ RTV Stereo นะครับ ลมแรงนะครับ อันนี้ก็หน้าบ้านนะครับ ตาม อันนี้ก็เด็กน้อยเล่นกันครับ โอ้บรรยากาศบ้านเฮาครับ งัวมีสองตัว หม่องอยู่ที่ RTV Stereo ก็อยู่หม่องนี้แหละสังกัดอยู่หม่องนี้ครับบ้านหมอคู อยู่พยัคฆ์ สารคามเฮานี่แหละครับ
เขากล้อง
เด็กน้อยที่ดี บ๊ายบายนะสวัสดีครับก่อน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับคลิปหน้าค่อยอัปเดตใหม่ สวัสดีครับ